สวัสดีครับน้าหน่วยครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอฟ ซี ค
ับ
น้าหนุ่ยสวัสดี
รับสวัสดีครับ
ต้องมาตามแบบด่วนครับเพราะว่าเพิ่นฝันดีครับ
ค่ะ
เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าแสนแตกครับรวยยกช่องผีเมตานีมาบอกเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ฝันแนวใดอีกครับน้าหน่วยเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ก็ฝันเห็นพ่อครับ
ฝันเห็นพ่อ
ครับผม
อืม
ฝันเห็นพ่อ
ครับ
บอกว่า แกแกทักนะบอกอยู่สบายดีไหมนะพวกนี้เขาแกถามแต่ทุกสุขดิบนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็บอก เออสบายดี เราก็มาทำไมอันนี้ฝันเห็นเราบอกมาทำไม จะไม่ให้โชคไม่ให้ลาภนะครับ
อืมฝันเห็นพ่อ
ไม่ให้โชคให้ลาภจะมาบอกหวยให้ครับ
ครับ ครับ
ครับ ตกตอนเช้ามา พอตกตอนเช้ามาก็ไปทำบุญที่วัด
ครับ
ค่ะ
ไปทำบุญที่วัด ไปไหว้พระเอาเครื่องไอ้ถวายเนี่ยนะครับ ไปให้พ่อพ่อไปถวายพระพวกนี้ครับ ตอนเพลนะครับ
ครับ
ตกตอนเพลก็เลยทีนี้ก็ไปจุดธูปจุดธูปอยู่ที่พระประธานนะครับ
ครับ
จุดธูปพระประธานก็เรือไปมองใต้ฐานนะครับใต้ฐานพระที่จุดธูปแล้วนะครับ
ครับ
เรือไปมอง
ครับ
เห็นเลขครับผม
เห็นเลขตัวไหนน้าหน่วย
เห็นเลข แต่เห็นเห็นเห็นเลขมันสองตัวนะครับ เห็นเห็นเลขสองตัว
ครับ
ขึ้นเจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้า
ครับเจ็ดห้า
ครับ
แต่ก็เจ็ดห้านี่มันมันตรงเราก็กลับเล่นเอาเจ็ดห้าเจ็ดเพราะมีแค่แบบหลักเดียวนะครับ
ครับ
เราก็กลับเล่นเอา
อืมเห็นชัดเจนเลย
เห็นเห็นชัดเจนเลยอยู่ใต้พระประธานเลยครับ
ครับ
เขาบอกว่าวันนี้สงสัยพ่อมาให้โชคให้ลาภนะครับ
อืม
ก็เลย
พ่อเสียไปแล้วเนาะ
ครับผมก็ล
ครับผม่
วงแล้วไปแล้วครับ
ครับ
ก็เลยไปจุดธูปไปทำไอ้อะไรให้แกสังฆทุ่งสังฆทานอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ไหว้พระด้วย
ครับโอ
ครับ
้
ขอโชคนำพ่อ แล้วก็เหลือบไปเห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม ก็ไม่ค่อยฝันก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ
อ๋อครับ
เลย
แล้วผีเมตเมตานีเข้ามาเข้าฝันไหมครับที่บอกเลขถูกนะครับ
ก็เห็นจะมา เห็นก็แวบมาอยู่ครับ ก็ฝันเห็นอยู่นะครับ
อืม
เมื่อสองสามวันนะครับ ฝันเห็นอยู่
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ก็ฝันเห็นแกก็บอก
ครับครับ
แกก็บอก มามายังเก่าเด้อมายังเก่าเด้อเลยแกบอกมายังเก่าเด้อเราว่าเลขเลขไม่ยังเก่าเด้อนี่แกก็บอกสองตัวที่แกเคยให้ไว้นะครับห้าเก้า
อืม ครับ ห้าเก้าคลิปแรกเนาะ
ครับ ครับผมก็ห้าเก้าเก้าห้าเราก็กลับเล่นเรา
อืม
เรากลับไปเล่นเอา
เลขเก้ากับเลขหกก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
ครับผมแล้วกลับ
ตัวเดียวกัน
กลับไปเล่นเอา
กันไว้หก
ค่ะ
หกหานำเนาะครับเนาะ
ครับผมการเล่นเอาเพราะเลขมันก็มีไม่กี่หลักนะครับ
อืม แต่ผีเมตานีมาบอกเป็นคลิปแรกก็คือห้าเก้า
ค่ะ
ครับผมห้าเก้า
ครับผม แล้วก็ไม่ไม่มาเข้าฝันอีกเลยเนาะ
ครับผมไม่ไม่มาเลยแค่หายหายเงียบไปเลยครับ
มาก็บอกว่าตัวเก่า
ครับผม
อืม
มา แล้วก็ฝันฝันไม่ค่อยยาว
ครับ
<laughs> ฝันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แล้วก็ลองงวดนี้รอจะจะดูครับ
ลองจะจะเนาะ
ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยงวดนี้เพราะเลขไม่
ครับ
ค่ะ
กี่หลัก
ค่ะ
ก็
แล้ว ครับ
ครับ
ระหว่าง เจ็ดห้า กับ ห้าเก้า นี่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ก็ชอบสองหาง
โอ้ทั้งสองเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมก็ชอบทั้งสอง
อืม อ้าวครับ
ครับ
เอฟ ซี ลองเบิ่งกับน้าหนุ่ยสระบุรีของเฮาครับ เอฟ ซี ผีตานีนี่บอกแม่นครับ บอกแม่น แล้วก็ผีพ่อนี่เพิ่นสิได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่น้าหนุ่ยทำไปให้ล่ะครับก็ลองเบิ่งเจ็ดห้าอีกครั้งหนึ่งเนาะครับน้าหนุ่ยเนาะ
ครับผม
ครับผม
ลองลองลองดูงวดนี้ใส่ไปรวดแน่
ครับ ครับ
ครับใส่ไปเลย
ครับ ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ครับผมอ้าว
งวดนี้จริงจังอีกถูกจังอีกก็ไปจะไปทำบุญอีกครับจะไปทำบุญถวายสังฆทานอีกครับถ้าเกิดถูกอีกนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ครับ
อ่าขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหนุ่ยครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝันสั้นๆซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
บอกตัวเลขเร็วครับ สุดยอดครับ
ครับ
ขอบคุณครับน้าหนุ่ยคร
ขอบคุณ
ครับ
ั
ค่ะน้าหน่วย
บ
ให้ร่ำให้รวยนะ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ
ะค่ะ
เลขสองตัวผีเมตานี่ครับห้าเก้าห้าเก้าครับ ส่วนผีพอมาหานี่ทำบุญให้พ่อที่ล่วงลับไปแล้วครับก็คือเจ็ดห้าเจ็ดห้าครับ เอฟ ซี เนาะเอาไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ กดไลค์กดแชร์ครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ